สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน I am Uni สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน วันนี้จะทำการบ้านนะคะ ยูนี้จะยังทำยาค่ะ ยูนี้ทำไหนคะเพื่อนเพื่อน
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ให้นักเรียนทับกากบาททับภาพสัตว์ที่เหมือนกันทั้งสองตัว และระบายสีให้สวยงาม เพื่อนๆลองมาฝึกทำพร้อมยูนิกันนะคะ
Okay.
ใช่แล้วค่ะ
นี่ นี่นะคะยูนิก็กาไปสองตัวแล้วสองข้อแล้ว เพื่อนๆตอบถูกกันไหมคะ ลองทำพร้อมๆกับยูนิได้เลยนะคะ ลองตอบดูนี่ยูนิทำไปสามข้อแล้ว ถูกกันไหมคะ ข้อสี่โอ้โห นั่นมันตัวอะไรยูนิรู้หรือเปล่าคะ
ไปดาว
ปลาดาวนะ เฮ้ย อันนั้นมันใช่ปลาดาวเหรอ เฮ้ย คำตอบข้อที่สี่คือปลาดาว นี่
เฮ้ยเรียกข้างก็ไม่ได้มากเลยดูเด็กมันเรียกมาถึงมันเป็นเรียกข้างกับแม่
อืม มันเบี้ยวอ่ะ ข้อสุดท้ายข้อที่ห้ารูปอะไรลูกที่เหมือนกัน
เยี่ยว
มันคือตัวอะไรคะ
สิงโต
สิงโตเหรอ อ่า ต่อไประบายสีให้สวยงาม
ชู อันนี้เป็น ปลายิโมปลายิโม
อ๋อ
นี่ระบายสีแยสองตัวนี่นะคะเดี๋ยวนี้ระบายเพิ่มทั้งหมดเลยค่ะ แต่แม่จะเปิดเพลงตั้งต่อไปให้หนูนะคะ นี่ค่ะจะมีหลายสีต้องเปลี่ยนสีด้วยนะคะ นี่ก็ระบายไม่ออกจากแค่นะคะ ช่วยบอกดูนี้หน่อยนะคะว่ามันเป็นปลาอะไรค่ะ ช่วยบอกหน่อยนะคะ
ทำไมต้องเกาหัวด้วยคะ
คันหัวเมียค่ะ
หัวมีรังแคอะคะ
<laughs> บายโมต้องเป็นสีส้ม
Okay.
บายโมต้องเป็นสีส้มนะคะต้องมาเป็นการ์ตูน
นี่นะคะ หน้านี้ยูนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้โห ดู
มันก็มันบินขันเจียแบบแบบ
อ๋อ ดูศิลปะของยูนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เพื่อนในจะทำการบ้านเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระตัวใจกล้องไอเอ็มมีด้วยนะคะยูนิตาทำการบ้านเองก่อนค่ะ บ๊ายบาย